หลังจากเออ่หยุดมาสามวันเอาวันหยุดมาสามวันไปน้องเอ้ยวันนี้คนเริ่มมาเห็นงานมือแรลกอู้ยรถติดกันอยู่ลีรอ้นนอนมาเดินหนึ่งนี่ทางเพิ่งก็มีรถไฟฟ้าวันนี้คนมาเห็นงานมือแรกพี่น้องเอ้ยคือวันที่อ่าสามสิบเนาะกรกฎาเคมสองพันสี่สี่พอวันหยุดวัน วันนี้เนาะเขาก็เอิ้นมืถือกันวันขายวันเกิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะก็คือวันนี้คนเหลืมมาคนเหลืมเห็นงานเมื่อหรังว่าหลังจากหยุดไปสามวันอ้รถติดแอดเลยขนาดรถไฟฟ้าแล้วถนนแล้วนั่นน่ะแต่ก็บมดเครงติดมากเพราะตอนนี้ก็ประมาณสักเก่ามุ่งก,กวัลวละ โอ้ติดยาวดิเน่ติดไปถึ้งน้ำแม่โคไปเลยแล้วเนี่ยดูทางนั้นให้จ,จอดรถตรงหน,นองที่แรกมาว่าเขาเคยมาทายแท่นนี่ให้พี่ให้น้องเมืองละครั้งหนึงน่งเนาะว่าขังเทิงขังเทิงที่ฝนเห็ดบอกนี่เขาวัดสียางไปนี่สียางไปฟูไปบางไปเอ่อลำซาลีนะพี่น้องเนาะสรุปว่าเพิ่นยังท่านได้ดเปิดเนี่ยเขาสียางไปฝนไปหด สถานีประหอดตึกนหมนประหอดตึก hmm. ป nah. ุ seat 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 right? yeah, ่นต right right. ja ึกตุนตึกต nice ึ okay. so that s that s ๊กเหนมันหอดพุ่นเลย่นนี่มันหอดพุ่นเลยนี่พี่น้องอ่าทางประมาณลาวาสัยางไปใหุ้หอดเนาะสุดท้ายเราไปบ่ชหอดพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเปิดแค่แท่นี้เองไปยางไปเหมือนกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวเสร็จยังนั้นเพิ่นคุ้มไว้เพิ่นเสร็จเป็นหนามเป็นอ่างเหลืองปลาเลยเป็นหนามตกบ่นี่นี่แต่วาสัยางไปหนึ่งยางไปสุดเลย ยังไปจอดลำซาลีสุดท้ายแล้วบ่เป็นลังคิดพี่น้องเปิเ่อเฮ็ดยังบอลอแล้วเนาะข้าขิดบอลแล้วเนาะยังบอลแล้วพี่น้องอามาหอดแค่นี้ม,ม,มาหอดแต่ซ้ำน,นี่ซุปปา,ายังกอดสาตยังไปบ่แล้วพี่น้องเออไปซะ เออเพฝันยังเห็ดอยู่พนักงาหารฝันยังเห็ดยังติดไ่าติดหนุ่ติดหนีเนาะยังบ่แหล่าคุนจะไป h อดฝุ่นเรนนั่นฝุ่นักงานยังเห็ดติดไฟฝ่ายู่ยังบ่แล้วพี่นอ้องเลยแค่นี้ขึ้นตึกขึ้นเป็นพุทธพัดเลยเช้านะพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนไปจากหา้าหกปีที่แล้วร้ายพี่นอ้องเนาะแช้นี้ ั่งนี้ก็เป็นเขตนาตลาดบ้างกะปิไปเห็นรถไฟเหลี่ยวไ่พี่นอนองมายุงมายังอนะ่ะเออมีเครื่องบินแลน่านอยนะน่าเดี๋ยวนะรถไล่กรุงเทพนี่เนาะไล่ครับ เดี๋ยวเราเคยมาบาม่านนี่ล้วพี่น้องนตลาดบ้านกะปิตอนนี้เป็นนาตลาดบ้านกะปิเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยมันนี่ลดลงโลงนะ่งเนาะลดลงร้ายมัน,นีคน,น,นยังเดินเยอะโดนร้ายคือเก่ามันเนี่ยเออคนร้ายดิตลาดบ้านกะปี แล้วแล้วพออานเล่าสิย่างไปเขาเห็ดจนจุดเนาะวานเป็นอะไรไปหาแยกมันจะมีแยกไปถนนทุนใน,นแนนเขาไม่อยากจะยางไปเพิ่งเห็ดแล้วเนาะพ่อานเล่าราจะยางไปในเมือนี้แหลนะเราพี่น้องไปไปกำลังกันคนก็ใส่บริการรลายเนาะพี่น้องเนาะะเป็นอย่างเดิมสวนสาธารณะมันมีสวนให้คนนั่งเล่นตรง พี่น้องไปเดินเล่นมามาจนทอดอ่าสำหรับงานเขตบางกะปิเลยเนี่อันนี้สำหรับงานเขตบางกะปิได้พี่น้องเด้อม,มาเห็ดยังยังอย,อยู่อยู่นี่แหละเอาอยู่ในเขตนี่มีเมิดนี่เผิ่อมาเห็ดเอาอยัางไงคนสามารถเดินเดินมาตั้งแต่ย่างมาตั้งแต่พุ่นนะ ตั้งแต่นมามแม่โคลาดพาวบลาดพาบ้างกะปินะพี่น้องประมาณสักสามกิโลกว่ากว่าาตอนน้องลงยางขงขางขขางลางเลยยางยางมาแบบน,นั่นสกายบล็อกหน่งยางมาเรื่อยมันก็มาหอดเองเนี่ยมาหอดเขตสักงงานเฉดลงไปได้ง่ายแห้งเสมอเนี่ย ตึกน้งแต่ละวันตึ้งแต่ละวันก็จะถือว่าเห็ดหึ่งอยู่นะตึกนึงเห็ดต่างๆนั่นแะอย่างนี้นนเนาะเป็นในเมืองในบนละเจ็ยบใส่เมือ่อก,กี้เจ็ดสีทีเดียวอันนี้หา้ามหอดีถนนหนาวามินได้พี่น้องโอ้มาหอดมองนี่เขาเห็ดเป็นเห็ดขามถนนไหลเลยนั่นเนี่ย

นี่ก็เป็นถนนนารบามินพี่น้องนี่นี่ถนนนารบา,า,ามินพาเคยเห็นสวยงามคือเก่าถนนถือว่างามถนนนารบามินเต้มเศนเฮ็ดศษใหม่งามไปนี่ก็เป็นหาแยากดีดาเนาะนี่ไปทางถนนดีดาออกเซรีไทยออกไปทางนี้ออกเซรีไทยออกไปทางนี้ก็ไปหอดมินบุรีได้คือกันส่วนนี่ก็ไปหอดมินบุรีได้คือกันไปทางนี้แต่มันจะออกทางกเกษตรเนาะนารบามินแล้วก็ออกายทางกเกษตรทางนั้น ทางเกษตรน่าเป็นะออกรามินทาไปทางนี้ก็ได้นี่คือถนนนาวามินพี่น้องไปน้อยหนึ่งจะเป็นเลี่ยวเขาแฮปปี้แลนด์ทางนั้นก็ได้นะพี่น้นะองเนาะนี่ถนนนาวามินอู้หึเหตุหึเหตุไม่ใช่ลายลีนี่ถ้าสิลงไปย่านางเล่นข้างล่างเย็นๆนะพี่น้องเนาะมีสวนสาธารณะให้นั่งเล่นอยู่นี่เป็นสาล อันนี้ก็ถนนนาวามินเละพี่นอ้องอันนี้เช่ายางมากี่บองนี่นี่หววลาวยางมายางออบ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 มาหนีไปนี่เลยพี่นอ้องปูปบปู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 ไปเลยเรือนะไปเรื่อยพูดจะพอดรถตัดบางกะปีเนี่เพาราะว่าพอวันเล่านี่จอดนะจอดจักรยานไใบพูดหนาเดืมอมม่อนนุนยางมาหนี่ประมาณกิโลน,น,นี่น้อยเนาะ ้ยาเป็นนางเล่นอยู่ข้างนอกเห็นดูพี่น้องเมืองขังเทึ้งนะพี่น้องเด้อยาแต่พูนพูนพูนพูดพูดอันนั้นที่ยาบอกจะไปทางลำสตรีพูนไกลๆทางลำสตรีนุ่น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 ทางลำสตรีไปทางนั้นเนาะอันนี้คือเห็ดมาแล้วเฮายางไตมาจากนี้มาก็โอ้ยไกลไกลแม่นางเล่นโอ้เย็นดีตอนนี้ชุ่มเย็นดีคนแม่นางเล่นไลย อ๋อสลับพีสลับพีสลับนอนะ้องเนาะตอนนี้ผัว่าเรามานางเลนอยู่ที่สวนสาธารณะเนานะเป็นเขตอ่าบางกะปิแหละเขตบางกะปินี่ครับเนาะอันนี้คนก็บพ่อว่านางเลนเย็นดีนะพี่นอนะ้องเนาะถือว่าสําหรับวันหยุดเนาะวันเหตุงานเมื่อแหล่ผัวหล้าก็มาถ่ายบรรยากาศอารมณ์เล่นแล้วก็ย่างตามสกายวอล์กที่เขาเห็นเป็นแหล่เป็นบางส่วนบางส่วนมาให้คนในเมืองเนาะเมืองความพัฒนาของกรุงเทพแล้วก็ ความรวยของประเทศไทยง่ายๆซะออการพัฒนาแบบกา้าแบบไปเรื่อยๆนะแบบพัฒนาแบบถ้าอูาประเทศอื่นซิมี่คือประเทศไทยว่าเราแบบเห็ุในค้นยางขนาดนี้นะเพื่อเพอาจซิบมีก็ได้ะนะต่อให้ประเทศญี่ปุ่นประเทศยังก็แล้วแต่แหละดู่ปเรื่อยๆนะ อาสมบูมีสกายบล็อกไฮคนยางขนาดเป็นสองสามกิโลขนาดนี้เนาะพี่น,อน้องเนาะเอาเป็นว่าฝันล่ามากทายถา้ำไหทีไห่หนองเมืองประมาณนี้เนาะทางคนล่าเข้าเองอยากเห็นบางคนก็นอยู่แต่บาเนาะโบราณไม่เห็นบ้าเ,เปิดกว่างเมืงองอะไห่เากมาเมืองนี้เนาะคือความทันสม,มัยสีวิไลของประเทศไทยนะพี่น้นองเนาะไหคนทางบา้านวันเล่าเมืองคือกันแหละคนบ้านฝันล่าวพวกเขาอยู่แต่บานเนาะเห็ดอะไรท่านแต่หน้าเอออาจารขอ ตัวลัเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้เล,ล,ลาเอาใจเราด้วยนะเออยังไดงก็สวัสดีสบายดีเด้อ